โยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับ ad aof อีกเช่นเคยนะครับ มาอยู่กับเกม Naruto Slugfest กันต่อคุณผู้ชมนะครับ กับเกมมือถือ Naruto นะครับ MMORPG ที่ดีที่สุดเลยคุณผู้ชมนะครับ อย่างเพลิดเพลิน นี่ผมก็เล่นมาถึงเลเวล 28 แล้วนะครับ ค่าพลังอยู่ที่ 82,000 ด้วยนะครับอ่ะไปดูของกันนะครับ ซึ่งของในเกมนี้นะครับผมว่ามันก็หาไม่ค่อยยากนะครับในช่วงแรกของเกมนะครับ เพราะว่าการวิ่ง quest ต่างๆเนี่ยนะครับทางเกมก็จะมีแจกให้เต็มไปหมดเลยนะครับตั้งแต่เกรดแรกเลยสีเขียวคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ค่อยๆนะครับอัปเกรดนะครับในการใส่ชุดนะครับขึ้นเป็นสีฟ้าด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมหาชุดเซตได้นะครับก็จะยิ่งดีเลยนะครับอย่างเช่นผมใช้เซตนะฮะตัวของจูนินเนี่ยก็ตอนนี้หาได้ 3 ชิ้นนะครับได้เริ่มมา 800นะครับโอ้โหอยากได้ 10 ชิ้นมากคุณผู้ชม ได้โจมตี 40เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวต้องหาเพิ่มนะครับนี่ก็จะมีพวกสีม่วงขึ้นมาบ้างนะครับนี่ปลอกดาบโจนินนะครับถ้าเกิดใส่ 3 เซตก็อุ้ยเลือด1,200คุณผู้ชมอย่างโหดเลยก็ต้องพยายามนะครับหาอุปกรณ์นะฮะที่สีเนี่ยนะครับมันแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเสริมค่า status ของเราให้มากขึ้นด้วย ต่อไปนะครับจะไปดูระบบสกิลกันนิดนึงนะครับกดที่ดาวกระจายขึ้นมาปุ๊บเข้าให้นะครับแล้วก็ไปที่วิชานินจานะครับซึ่งระบบสกิลเกมนี้มันจะมี preset นะครับที่ทางเกมเนี่ยเขาเซตเอาไว้ให้อยู่ 3 เซตคุณผู้ชมนะครับเซตแรกของผมเป็นบอลสายฟ้า คือจะเป็นเซตที่เน้นการ combo ลูกบอลสายฟ้า เพื่อก่อให้เกิด damage แบบมหาศาลคุณผู้ชมนะครับเซตนี้ combo ลูกบอลมันมากนะครับหรือว่าจะเป็นเซตเมคาอัศนีนะครับเซตสายฟ้าฟาดคือมีหมดเลยนะครับแล้วเขาจะบอกอยู่นะครับว่าควรอัพสกิลนี้นี้นี้นะครับแล้วก็สกิลเนี้ยไม่แนะนำไม่เข้ากับเซตนะครับก็เล่นอันนี้อันนี้เป็นต้นนะครับเกมเนี่ยมันจะแนะนำมาให้ก็ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากเล่นเป็นสายไหนก็ได้ หรือว่าจะปรับแต่งเองก็ได้นะครับที่ขวาสุดนะครับซึ่งอันนี้ปรับได้ตามอิสระเลยนะครับเกมก็จะไม่ได้บอกแล้วนะว่าอันนี้แนะนำหรือไม่แนะนำอย่างไรนะครับก็อัพได้ตามสบาย ซึ่งอย่างของผมเองเนี่ยนะครับเลือกตัวละครตั้งต้นมาเป็นสายฟ้านะครับก็จะมีสกิลสายฟ้าอยู่ประมาณ 4-5 สกิลนะครับนี่มีสายฟ้าพริบตานะครับมีมีดสายฟ้าแยกนะครับคลื่นสายฟ้านะฮะพยัคฆ์สายฟ้าพิโรธนะครับแล้วก็มีพวกว่องไวนะครับแล้วก็จะมีสกิลน้ำด้วยคุณผู้ชมนะครับนี่เลยเห็นไหมคลื่นตัดวารีนะครับตัด 3 น้ำตาแล้วก็เป็นคลื่นน้ำเช่นกันนะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็อัพเซตนี้นะครับเป็นเซต combo สายฟ้าที่เกมแนะนำมาแล้วก็มันค่อนข้างจะดีมากๆคุณผู้ชมนะครับการอัพสกิลเนี่ยนะครับนอกจากทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นแล้วนะครับมันยังมีการอัพนะครับส่วนเสริมของสกิลด้วยนะครับมันจะเป็นจุดเล็กๆแบบนี้คุณผู้ชมนะครับโดยที่การอัพสกิลนะครับจะต้องใช้แต้มสกิลนะครับซึ่งเราจะได้ทุกครั้งที่เรา level up นะครับและเมื่อถึงเลเวลที่กำหนดยังสามารถกดซื้อนะครับใช้เงินธรรมดาเนี่ยในการซื้อแต้มสกิลเพิ่มได้ด้วยนะครับซึ่งมันดีมากๆเลยคุณผู้ชมเพราะว่าแต้มสกิลเกมนี้นะครับใช้เยอะมากๆก็ต้องเลือกอัพด้วยว่าจะไปสายไหนนะครับอย่างเช่นสกิล dash เนี่ยนะครับสายฟ้าพริบตาเนี่ยเป็นการ dash พุ่งตรงนะครับผ่านศัตรูทำ damage และสร้างโล่ให้ตัวเองได้ด้วยนะครับมีการอัพ rune เสริมย่อยนะครับอย่างเช่นอิเซะนะครับเป็นคาถาเสริมอันแรกนะครับเพิ่มโจมตีพิเศษอีก 2.5% ด้วยต่อเนื่อง3วินาที ซึ่งตอนนี้ผมอัพไว้แค่1นะครับสังเกตว่ามันเต็ม 2 เลยคุณผู้ชมเห็นไหม1/2 แต่ว่าการที่ผมจะอัพต่อได้เนี่ยก็คือต้องการเลเวลตัวละคร 34 เลยคุณผู้ชม แล้วก็ต้องการสายฟ้าพริบตาเนี่ยสกิลตั้งต้นเนี่ยที่เลเวล11 โอ้โห มันก็ค่อนข้างจะไกลพอสมควร ก็ต้องขยันเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับถึงจะปลดล็อกนะครับอิเซะที่เลเวล2ได้ด้วยนะครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นจาก 2.5 เป็น 5% เลยทีเดียว นะครับต่อไปเป็นสายฟ้าฉับพลัน อันนี้กดใช้สกิลปุ๊บนะครับจะเรียกบอลสายฟ้าได้ 1 ลูกนั่นเองนะครับแล้วก็ขั้น3นะครับจะเป็นชูร่านะครับก็ต้องการสายฟ้าพริบตานะครับสกิลตั้งต้นเนี่ยที่ขั้น 8 ก่อนนะครับถึงจะสามารถอัพขึ้นได้นะครับก็ใช้สกิล dash เสร็จเนี่ยอันนี้ปุ๊บจะลด cooldown ของสกิลสายฟ้านะครับอื่นๆลง 0.8 วินาทีนั่นเองคุณผู้ชมนะครับก็สามารถที่จะอัพขั้นต่อไปได้ด้วย อย่างมีดสายฟ้าแยกเนี่ยนะครับเป็นสกิลทำ damage นะครับแล้วก็มี stack สายฟ้าที่ทำให้ศัตรูเนี่ยโดนท่าสายฟ้าแรงขึ้นด้วยนะครับสามารถอัพ rune เสริมย่อยอีกได้เช่นกันนะครับพิเศษนะครับเห็นไหมได้บอลสายฟ้า 1 ลูกนะครับแล้วก็สามารถอัพต่อได้นะครับมีอาการติดช้าให้ด้วยนะครับซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของสกิลเซตสายฟ้าคุณผู้ชมนะครับมีการติดช้าให้ด้วยนะครับแล้วก็มีไม่ดับนะครับอันนี้จะเป็นลด cooldown ของมีดสายฟ้าลง 2 วินาทีนั่นเองนะครับต่อไปสกิลคลื่นสายฟ้านะครับอันนี้จะเป็นสกิลเสียบไปด้านหน้านะครับทำ damage นะครับศัตรูโดยรอบ 7 ครั้งนะครับแล้วก็การอัพ rune เพิ่มนะครับแน่นอนฮะมีการติดชาอีกแล้วนะครับบอกเลยว่าโอ้โห CC อย่างแน่นเลยนะครับแล้วก็ต่อไปแก้วสีใช้สกิลนี้ปุ๊บนะครับได้บอลสายฟ้าอีก 1 ลูกคุณผู้ชม และเจ้าบอลสายฟ้าทั้งหลายเนี่ยนะครับมันจะไปส่งผลนะครับกับสกิลนี้นั่นเองคุณผู้ชมนะครับพยัคฆ์สายฟ้าพิโรธอัญเชิญพยัคฆ์สายฟ้าออกมาโจมตีนะครับและเมื่อคุณผู้ชมสะสมลูกบอลได้ถึง 5 ลูกก็จะได้รับเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะก็คือการใช้สกิลพยัคฆ์สายฟ้าครั้งต่อไปเนี่ยจะทำ damage เป็น 2 เท่านั่นเองคุณผู้ชมนะครับแล้วก็จะมีการอัพนะครับ rune ย่อยเนี่ยอย่างเช่นนะครับนี่เลย damage พยัคฆ์สายฟ้านะครับโจมตีเพิ่มขึ้น 2.5 เท่า แล้วก็อัพขั้นต่อไปได้เป็น 3 เท่าด้วยนะครับแล้วก็อันนี้นะครับสำคัญมาก อันนี้เนี่ยจะใช้นะครับลูกบอลในการกระตุ้นเอฟเฟกต์เนี่ยลดลง 1 ลูกคุณผู้ชมนะครับจาก 5 ลูกเหลือเพียง 4 ลูกเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าคอมโบของสายฟ้าเนี่ยโคตรมันผมเล่นมาละนะครับแล้วก็สกิลสุดท้ายนะครับควบคุมความคิดนะครับอันนี้คือทำให้เราเนี่ยเพิ่มพลังตัวเองอีก 2.5%ด้วยหลังปล่อยสกิลนั่นเองนะครับนี่คือคอมโบของสายฟ้าสนุกมากคุณผู้ชมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมนะครับจะไปลงดันให้ดูแล้วกันนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยมี dungeon อยู่เยอะแยะเลย สามารถไปที่ตัวกิจกรรมได้นะครับซึ่งก็จะมีท่านโฮคาเงะเซนาเดะของเรานะครับแนะนำกันอยู่นะครับกิจกรรมเนี่ย dungeon ก็จะมีพวกประจำวันเอ่ยนะครับอย่างเช่นมีประลองด้วยนะครับก็คือเป็นการ PVP นั่นเองคุณผู้ชมนะครับลงได้ 5 ครั้งต่อวันนะครับแล้วก็ซื้อเพิ่มได้ด้วยนะครับได้ของรางวัลมากมายไต่ rank นะครับเป็นของรางวัลให้เช่นกันนะครับมีไหว้วานระดับสูง อันนี้คือเป็น เควสนะครับแบบ co-op อย่างน้อย 2 คนขึ้นไปนะครับแล้วก็ทำได้ 15 ครั้งต่อวันนะครับขั้นต่ำที่จะได้รับรางวัล แล้วก็สามารถช่วยเหลือผู้อื่นเพิ่มได้อีก 15 ครั้งด้วยนะครับอันนี้จะได้รับเป็นค่าน้ำใจแทนนะครับมีฝึกฝนนินจาอันนี้คือเป็น quest ตีมอนประจำวันนะครับสามารถตีมอนได้ EXP สูงสุดเนี่ย3,000 ตัวแรกนะครับที่จะสะสม XP ได้อย่างเยอะมากเลยคุณผู้ชมนะครับกดเลือกฉากปุ๊บเนี่ยมันจะมี dungeon ให้อยู่นะครับก็สามารถเลือกตามเลเวลได้เลยนะครับอย่างเช่นเราเนี่ยเลเวลเท่าไหร่ก็สามารถเลือกตามเลเวลได้เลยคุณผู้ชม อย่างเช่นผมเนี่ยนะครับตีไปละ200 ตัวเห็นไหมโควต้าเนี่ยยังไม่ครบ 3,000 ตัวก็จะแสดงด้านบนอยู่ด้วยนะครับผมเนี่ยเลเวล 28นะครับก็สามารถไปที่นี่ได้นะครับสุสานวัดฮิโนเทระนะครับไปตีมอนที่นี่ได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าเกิด 30 ขึ้นไปเนี่ยก็ไปฐานฝั่งเหนือ นะครับไปแคว้นแม่น้ำเนี่ยเห็นไหมก็จะมีพวก map เนี่ยเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมนะครับให้เลือกไปนะครับผมต่อไป quest องค์กรนะครับอันนี้เป็นกิลด์นั่นเองซึ่งคุณผู้ชมสามารถเข้าร่วมกิลด์ได้นะครับแล้วก็ไปทำ quest กิลด์นั่นเองนะครับมีนักล่าสมบัตินะครับอันนี้จะเป็นแบบเดี่ยวหรือแบบทีมก็ได้นะครับสามารถทำได้ 10 ครั้งต่อวันนะครับจำกัดเลเวล 21 นะครับมี quest แสงอุษาด้วยอันนี้จะเปิดเป็นวันนะครับซึ่งคุณผู้ชมนะครับต้องทำการเช็ควันและเวลาดีๆนะครับเพราะว่าบาง dungeon เนี่ยนะครับจะเปิดเป็นบางเวลาแล้วก็บางวันเท่านั้นด้วยนะครับอันนี้เป็นตี้3คนนะครับไปลงแสงอุษากันนะครับเพื่อรับ EXP นะครับแล้วก็พวกยันนะครับตีบวกอุปกรณ์มากมายคุณผู้ชมนะครับผมแล้วก็จะมีอย่างอื่นนะครับเช่นล่ารางวัลเอ่ยนะครับแล้วก็มีคัมภีร์ภาพนะครับอันนี้เป็นคัมภีร์ของซาอินะครับซึ่งเราจะได้เศษซาอิมาใช้คุณผู้ชมนะครับสะสมสีฟ้านะครับ10 เศษก็สามารถเรียกซาอิมาใช้งานได้เช่นกันเป็นคู่หูของเรานะครับรวมถึงพวก quest จำกัดเวลานะครับเห็นไหมมีงานเลี้ยงศึกชิงต้นฉบับทดสอบคาเงะนะครับคุ้มกันไดเมียวแล้วก็สัตว์หางบุกนะครับอันนี้เป็นบอสกิลก็สามารถไปตีบอสกิลได้เช่นกันนะครับก็จะมีเวลากำกับอยู่ด้วยนะครับว่าเปิดกี่โมงถึงกี่โมงวันไหนเช่นกันนะครับแล้วก็สามารถดูตารางเวลาได้เลยทั้งหมดนะครับว่ากิจกรรมแต่ละวันแต่ละเวลาเนี่ยดูภาพรวมได้ว่าเฮ้ยคุณผู้ชมอยู่วันไหนเวลาเท่าไหร่นะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับบอกเลยว่าดีมากงั้นผมไปลองเล่นนะครับ quest โคโนฮะกันดูคุณผู้ชมนะครับนี่เลยจำนวนใช้งานนะครับ2ครั้งนะครับขั้นต่ำเวล25นะครับตี้3คนแล้วก็เปิดอังคารพฤหัสเสาร์นะครับกดไปได้เลยครับผมนี่นะครับคุยกับ NPC Quest นะฮะชิซึเนะนั่นเองนะครับแล้วกดโคโนฮะได้เลยนะครับนี่ครับแล้วก็รอตี้กด confirm ครับผมหุ้ยกดเร็วมากตกใจ เอ้ยมาแล้วนะครับหมู่บ้านโคโนฮะไหนดูซิเล่นยังไงไปพักพวกโอ้โหเล่นมาตี้แล้วดูมันขึ้นมาคุณผู้ชมใช้ได้นะครับสวัสดีเรามาแล้วนี่ไงมีแก๊งอยู่มาเลยเรามาเยอะไม่ต้องห่วงโอ้โหไปครับชึบชับชึบชับ เฮ้ยผมชอบการต่อสู้เกมนี้มากคุณผู้ชมคือมันแบบ the best Naruto มือถือจริงอ่ะโอ้โห Slugfest I love you นะครับมาก็มาดีครับแล้วบอกเลยผมเล่นนินจาสายฟ้าเนี่ยโคตรมันครับนี่เห็นไหมลูกแก้วนะครับนี่ทำการแสกลูกแก้วเห็นไหมอุ้ย skill มันจะแป๊บแป๊บแป๊บคุณผู้ชมนะครับ damage จะเพิ่มขึ้นนี่ครับพุ่งผ่านจะมีโล่ให้ด้วยนะครับเฮ้ยหวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อนโอ้มาเข้ามาเก็บลูกแก้วแป๊บ ulti มาครับผมนี่จุ๊บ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 โอ้โหโคตรแรงนะครับเราก็สามารถเรียกคู่หูได้ด้วยนะครับมาเลยร็อกลี มาครับผมโอ้ยเสียงอลังการนี่ครับลูกเตะสลาตันไหนหมดยัง เข้ามาดิครับไหนดูทางดีนี่เข้ามาทางนี้นะอุ้ยมาอีกแล้วเฮียโจมาช่วยหน่อยนี่ดูด3หุ่นเชิด ก็มาดิครับนี่ครับโอ้โหอย่างเท่ดูดิเป็น skill แบบหุ่น3ตัวนะครับเหมือนการ์ตูนมากๆนะครับ ไปครับผมเก็บลูกแก้วแป๊บนะครับ โชว์เข้าให้ลูกแก้วเต็มหมาเลยครับโอ้โหแสงมาอีกแล้วตุ้ม damage 2เท่าอย่างโหดเอ้ยเพื่อนเดี๋ยวเราช่วยตีนี่องครักษ์โคโนฮะเรามาบุกโคโนฮะเฉยนะครับหมดยังเพื่อนเหลือคนนึงเฮ้ยอาจารย์อิรุกะอาจารย์ อาจารย์อย่าปกป้องเลยเพราะว่าผมโหดมากชั่วให้ ulti โชว์ไปหนึ่งทีตูมโอ้โหผมมาเยอะผมมาเยอะอาจารย์มันตามเพื่อนเราว่ะเราไปช่วยเพื่อนก่อนโอ้ยเพื่อนโดนไล่พวกเขาให้ก็มาดิครับเอ้ยอาจารย์อิรุกะไม่รอดแน่นอนอาจารย์เรียบร้อยอาจารย์ครับผม ไหนจบยังยังไม่จบเหรอไปครับไปต่อเอ้ยเพื่อนไปแล้วอันนี้เพื่อนเขาตั้งธงมาเลเซียด้วยครับอาจจะเป็นเพื่อนต่างประเทศนะครับนี่ฮะเขาเรียกว่าฝึก AEC ด้วยคุณผู้ชมเฮ้ยเพื่อนไปแล้วรอด้วยเราวิ่งอยู่โอ้โหเพื่อนไปโซโล่ <laughs> เพื่อนอย่างรีบใจเย็นโอ้โหเพื่อนไปโชว์พาวคนเดียวแป๊บหนึ่งเราก็เก่งนะเว้ยแดชโชว์นี่แดชโชว์ไปหนึ่งทีสร้างโล่ด้วยครับผมเฮ้ยเพื่อนก็มีย่าโจอ่ะ <laughs> ย่าโจนี่เปิดออกง่ายเหมือนกันนะเนี่ยโอ้เพื่อนตีคนเดียวเลยอะไหนไปไหนต่อครับทุกคนอันนี้ข้างบนข้างบนข้างบนไปอีกแล้วเพื่อนไปไวอีกแล้วเพื่อนเราด้วยครับผมโอ้ยพุ่งไป ช่วยแล้ว ซึ่งเกมนี้สามารถ auto ได้คุณผู้ชมนะครับนี่กดบริเวณด้านบนนะครับคำว่านี่ auto นะครับกดปุ๊บเนี่ยตัวละครก็จะ auto ให้เราเลยนะครับนี่ครับสามารถใช้คู่หูแบบ auto ได้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านขวาบนจะมี damage อยู่นะครับเผื่อแบบอยากแข่ง damage นะฮะ แข่งกันขิงกันนะครับดูดิ LTV เนี่ยโอ้โห ประมาณ1,700,000เพื่อนล่อไป2 ล้านแล้วครับเพื่อนขี้โกงอ่ะเพื่อนวิ่งนำเรานะครับไปครับนี่กด auto ไปได้เลยนะครับองครักษ์โคโนฮะเยอะมากตูมพะทูมขบูมเข้าไปโชเชโชเชแล้วผมชอบแบบเอฟเฟกต์แบบจุ้งจุ้ง มันคือแบบรู้สึกเหมือนหลุดไปอยู่ในโลกนารูโตะจริงๆอะนะครับอย่างชอบตูมเข้าไปองครักษ์พิทักษ์โคโนฮะ อาจารย์เฮ้ย อาจารย์อาซึมะก็มาว่ะโอ้โหมาครับฟาดเข้าให้ฟาดเข้าให้ โชะอุ้ยโอ้โหเพื่อนนี่นินจาดินแน่นอนคนนี้นะครับ ก็มาดีครับ ผมบอกเลยว่าตั้งแต่ผมเล่นมานะครับผมเจอนินจาที่ผมรีวิวเนี่ยเยอะสุดแล้ว <laughs> นินจาสายฟ้าเนี่ยมันจริงซึ่งนินจาดินเนี่ยเท่มากคุณผู้ชมนะครับผมเคยไปตี้มานะครับนินจาดินเนี่ย skill โคตรเท่เลยนะแล้วมันถึกมากด้วยนะครับเป็นแนวหน้าตัวแท้งให้กับทีมได้เป็นอย่างดีนะครับฟาดเข้าไปครับเก็บลูกแก้วแล้วกด skill พยัคฆ์สายฟ้าเข้าไปเฮ้ยอาจารย์ไล่เราอาจารย์เราเสกโล่สามารถกดยาได้คุณผู้ชมนี่ครับมันจะมียาอยู่นะครับเป็นยาเลือดกับยามานาก็ได้นะครับเอ้ยชนะอุ้ยได้เศษเทนเทนด้วยโอ้ใช้ได้อุ้ยได้เป็นต่างหูโจนินสีฟ้าด้วยเข้าเซตแน่นอนเลย มาครับยังไม่จบครับผมอุ้ยมาต่อมาต่ออันนี้แค่อาจารย์ wave แรกอุ้ยติดตั้งได้เลยเหรออุปกรณ์นินจาไม่สามารถทำการซื้อขายได้นะครับอันนี้คือถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไม่อยากใช้เนี่ยได้มาก็สามารถนำไปลงตลาดขายได้ด้วยนะครับเกมจะมีระบบตลาดกลางอยู่คุณผู้ชมนะครับเผื่อว่าได้ของมาไม่ใช้หรือว่าคุณผู้ชมมีเงินเนี่ยนะครับอยากซื้อของ เซตนั้นเซตนี้ส่วนนั้นส่วนนี้มาใช้ก็สามารถไปซื้อที่ตลาดกลางได้เลยนะครับก็จะเป็น ของที่ผู้เล่นเนี่ยนะครับนำมาลงขายได้เช่นกันคุณผู้ชมนะครับโอ้โหมาดิเกมนี้โคตรมันบอกเลยว่าเล่นคนเดียวสนุกแล้วอ่ะเล่นเกม co-op อ่ะยิ่งมันกว่าเวลาลงดาบด้วยกันนะครับสร้างตี้อ่ะนะครับสูงสุด5คนอ่ะโอ้โหแบบมันเหมือนแบบเราอยู่ในการ์ตูนเลยอ่ะดูดิฟุบฟับฟุบฟับ อลังการงานสร้างโชะเข้าให้เฮ้ยชิซึเนะโอ้โหมากันทั้งโคโนฮะปะเนี่ยมากันทุกหน่วย บอกเลยครับเรามากันเยอะขนาดนี้นี่ไม่สามารถต้านทานได้มานะครับคอมโบลูกแก้วสายฟ้าครับไปเลยครับมังกรพยัคฆ์คำรามโครมเข้าให้ ulti มาครับผมปล่อยไปตุ๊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 โอ้โหสุดยอดสุดยอดดูดิอลังการงานสร้างอะไรกัน5คนเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยครับ bye bye ชิเซเนะครับโหยังมีต่ออีกเหรอมาดิครับ น้องโคโนฮะทั้งหลายแหล่พวกเจ้านั่นยังเป็นจูนินอยู่เลย ฟาดห้อยเฮ้ยทำไมกระเด็นไปติดต้นไม้ล่ะเอ้ยมาอีกปิ้ววิวมาอีกมาอีก เสียงปิ้วปิ้วอย่างกับร่างแยกนารูโตะนะครับโชว์ห้อยแล้วบอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเล่นโหมดเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับคือแบบจะเจอตัวละครที่แบบทุกคนติ่งเนี่ยเยอะมากนะเจอแบบกาอาระเอยนะครับเจอแบบพวกหมู่บ้านแคว้นทรายอะไรเงี้ยโอ้โหอย่างเยอะนะฮะเอาเพื่อนเข้าไปแล้วเฮ้ย บอสด่านนี้คือซึนาเดะนี่ก็มาดิครับ คุณป้าซึนาเดะอยู่ไหนอะเอาอยู่ข้างนอกปะโถไอเราก็จะวิ่งเข้าไปข้างในแล้วนะครับฟาดเข้าไปครับโครมครามคือล้ม โอ้มเอาดิก็มาดิครับ มากัน5คนขนาดนี้กลัวอะไรป้าซึนาเดะเวล29นะครับเลือด 1,400,000โอ้โหผมเลือดอยู่ 80,000 แต่ไม่ต้องห่วงนะครับถึงแม้ว่าป้าแกจะเลือดเยอะแต่เราก็มาเยอะเช่นกันครับผม ฟาดเข้าไปครับคอมโบเรียกลูกแก้วก่อนครับลูกแก้วมาแดดลูกแก้วเพิ่มเป็น3ลูก กดมาครับเป็น4ลูกเกิดมาเลยครับแต่เหมือนว่าไม่ต้องแล้วเพราะว่ามันน่าจะตายโอ้ยผมได้ไปที่1เอ้ยไม่ใช่โอ้โหตามนิดเดียวเฮ้ยได้เศษชิสเน่ด้วยคุณผู้ชมโอ้โหได้สีฟ้ามา2อันถือว่าแจ่มนี่นะครับได้ XP ด้วยเรียบร้อยจบแล้วโอ้โหโคตรเท่อะโง่ เรียบร้อยครับผ่านแล้วจ้าเฮ้ยกลับมาแล้วนะครับนั่นก็คือตัวอย่างการเล่น dungeon ของเกมนี้นั่นเองคุณผู้ชมนะครับบอกเลยว่าสนุกมากโคตรมันนะครับอินสุดๆแล้วก็จะมีนะครับระบบยิบย่อยต่างๆนะครับอย่างเช่นองค์กรนะครับที่เป็นกิลด์นั่นเองคุณผู้ชมนะครับซึ่งระบบกิลด์เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ากิลด์ได้ด้วยนะครับกดไปยังองค์กรนะครับก็จะมีการเช็คชื่อนะครับรับแพ็กเกจรายวันนะครับบริจาคองค์กรก็มีนะครับนี่กดดูสมาชิกก็ได้นะครับว่าอยู่กันกี่คนนะครับโอ้โหหัวกิลด์ผม เลเวล40โอ้โหพลัง 170,000ยังโหดนะครับนี่ผมอยู่เซนจู clan นะครับที่เซิร์ฟ7นะครับแล้วก็สามารถกดดูประโยชน์ได้ด้วยนะครับอันนี้คือพวกutility ขององค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้านะครับไปบริจาคซื้อของได้หรือว่าจะเป็นร้านต่างๆนะครับอย่างเช่นพวกห้องอุปกรณ์นะครับร้านตัดชุดแล้วก็ร้านปักนะครับไม่มีอะไรมากคุณผู้ชมนะครับเอาวัตถุดิบเนี่ยมาผลิตของได้นะครับอุปกรณ์ผลิตเป็นอุปกรณ์นินจานะครับถ้าเป็นร้านตัดชุดก็คือทำเซตป้องกันแล้วก็ถ้าเกิดเป็นร้านปักทำประดับได้คุณผู้ชมมีปันผลด้วยนะครับเป็นกิจกรรมองค์กรนะครับต้องเข้าร่วมทุกสัปดาห์เพื่อรับโบนัสนะครับนี่มันจะเป็นคูปองเขียวตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นฝึกฝนองค์กรด้วยเพื่อไปอัปเกรดนะครับคุณสมบัติพื้นฐานของตัวละครนั่นเองคุณผู้ชมนะครับบอกเลยว่าดีมากๆนะครับแล้วก็จะมีพวกการต่อสู้นะครับอันนี้จะเป็นสงครามยึดดินแดนคุณผู้ชมนะครับก็คือคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องไปยึดแคว้นต่างๆนะครับเนี่ยมีหมู่บ้านอาเมะรอบนอกโคโนฮะสะพานนะครับหุบเขาสิ้นสุดนะครับหมู่บ้านซึนนะทะเลแผดเผาเนี่ยก็สามารถที่จะไปร่วมสงครามเพื่อยึดครองได้ด้วยนะครับซึ่งบางที่เนี่ยก็จะมีกิลด์ยึดครองไปแล้วอย่างเช่นเนี่ยนะครับหุบเขาแคว้นแม่น้ำเนี่ยนี่โดนกิลด์ดิสนีย์นะครับยึดไปแล้วซึ่งบางเมืองเนี่ยก็จะมีการตีกันด้วยคุณผู้ชมนะครับอย่างเช่นนี่เลยนะครับมีฝ่ายโจมตีกับฝ่ายยึดครองอยู่นี่เขาจะเริ่มหวดกันแล้วคุณผู้ชมนะครับที่รอบนอกหมู่บ้านโคโนฮะซึ่งเราสามารถเตรียมรบนะครับแล้วก็ไปแย่งในพื้นที่ยึดครองต่างๆได้ซึ่งการยึดครองเนี่ย เราก็จะได้โบนัสด้วยนะครับเห็นไหมมันจะเปิดเขตแดนการผลิตนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผนึกคู่หูหรือว่าม้วนวิชานินจาคู่หูเกรด S แล้วก็ SS ก็ได้เช่นกันนะครับบอกเลยว่าได้รับประโยชน์มากมายจากการยึดครองพื้นที่นั่นเองนะครับรวมถึงการก่อสร้าง อันนี้ก็จะเป็นการสร้างนะครับสิ่งก่อสร้างของกิลด์ต่างๆนะครับเพื่อช่วยนะครับอำนวยความสะดวกสบาย แล้วก็เป็นฟังก์ชันที่เราสามารถไปใช้งานได้นั่นเองคุณผู้ชมนะครับบอกเลยว่าเกมนี้มีกิลด์สำคัญมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปนะครับปิดท้ายด้วยการ PVP สักหน่อยละกันนะครับนี่เลยกดประลองนะครับกดที่ไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวตัวละครจะวิ่งไปหานะครับ NPC Quest ให้เลยคุณผู้ชมไปเลยนี่มาถึงแล้วคุณผู้ชมนะครับซึ่งคุณผู้ชมจะเจอกับคู่ต่อสู้นะครับที่ระบบเนี่ยเลือกมาให้นะครับแล้วเราสามารถที่จะกดท้าดวลได้ก็สามารถเช็ค CP ได้นะครับว่าค่าพลังประมาณไหนที่เราไหวนะครับโอ้โหอย่างนี้ผมไม่ไหวแน่นอนนะครับแสนกว่างั้นเอาเป็นตัวธรรมดาแล้วกันเฮ้ยคาบุโตะนาโอจัดไปครับกดท้าดวลได้เลย เฮ้ยมาแล้วVS ไปครับโอ้ยเพลงนี้เราใจมากโอ้ยมาถึงพ่นไฟเหรอนี่จะไฟเหรอก็มาดิครับไฟเลยครับเจอสายฟ้าหน่อยเป็นไงมาดิครับก็มาดิครับเรียกมาก่อนเลยครับผมอุ้ยโดนไหมเนี่ยปั๊บเขาให้ล็อกดีช่วยด้วยยะโจมาครับยะโจปักลูกปั้นหน่อยเยอะ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอยู่ไหนตายยังเพื่อนอยู่ไหนอยู่นี่เหรอก็มาดิครับปักสายฟ้าเข้าไปโอ้โหกระเด็นครับเรียบร้อยชนะไปแล้วครับผมบอกเลยว่า PVP 1-1 โคตรมันคุณผู้ชมสนุกมากครับผม นี่ครับชนะเรียบร้อยนะครับก็เขาแพ้เรา2คนเลยครับเนี่ยชนะไปรัวๆก็สามารถที่จะไต่แรงนะครับตัวของ PVP นะครับแล้วก็นำนะครับแต้มที่ได้เนี่ยไปซื้อของนะครับที่ร้านค้าประลองได้เช่นกันนะครับซึ่งก็จะมีไอเทมต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารเอาไว้อัพเลเวลคู่หูนะครับยาพรสวรรค์เอาไว้รี status ของคู่หูก็ได้นะครับหรือว่าเป็นยานล้างหลอมนะครับแผนที่เอาไว้ลงดันก็ได้นะครับรวมถึงชิ้นส่วนคู่หูต่างๆนะครับเนี่ยคันคูโร่เอยโจจิล็อกลีนะครับมีเกรด S อย่างกาอาระด้วยคุณผู้ชมนี่เลยนะครับก็สามารถที่จะมารับได้นะครับเพียงเข้ามา PVP นะครับแล้วก็เก็บแต้มนี่เลยครับเป็นแต้มเขียวๆนะครับเพื่อมาแลกชิ้นส่วนซื้อได้นะครับสะสมครบก็สามารถแลกคู่หูมาใช้งานได้เลยคุณผู้ชมนะครับเอาละนี่คือรีวิวเกมนะครับของ Naruto Slugfest นะครับเกมมือถือ Naruto MMORPG คุณผู้ชมที่ดีที่สุดนะครับบอกเลยว่าโคตรแจ่มนะครับก็ในคลิปนี้ขอบคุณทุกคนด้วยที่รับชมนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปดีๆมานะครับจากเกม Naruto Slugfest ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า